สุกแล้วครับ สุกแล้ว
พ่อครัวจะไปหั่นให้เรากิน เดี๋ยวรอมันเย็นก่อน รอมันเย็นก่อน พ่อค้าไก่ทอดวันนี้ <laughs> ซอยให้เรากิน ร้อนค่ะ ใจร้อนหิวข้าวแห้ง ใส่ที่คีบเลย พ่อค้ากะ พ่อครัวกะ อั่น มือใหญ่ๆปุ่มๆ <laughs> เบิ่งหน้าตา ซีเรียสในการซอยมาก <laughs> เอ้ บังกล้องเลยแม่ พ่อครัว